สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันนะครับ ส่งมาโดยไม่รู้ใครนะใช้ชื่อในเกมว่า Habit นะครับ ผมก็เรียกว่า Habit แล้วกันนะมาในรถ T หนึ่งหนึ่งศูนย์ E สี่ นะครับ หรือว่าเราเรียกกันว่า E สี่ นั่นแหละนะครับ อยู่ใน map ช่องเขาผ่านเกิดทางฝั่ง ตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ไปครับออกตัวช้าหน่อยนะครับ รอให้เพื่อนเข้าไปก่อนแล้วก็ Habit ก็เริ่ม ตามเพื่อนนะ ไปเล่นตรงลายน่าจะตรงกลางตรงสะพานนะครับ ลายตรงสะพาน อันนี้เป็นแพท หนึ่งจุดเก้า นะครับ ก็ ช่วงนี้คลิปค่อนข้างเยอะนะก็ค่อยๆลงอันเก่าๆก็พยายามจะทยอย เอาลงให้มัน ครบๆให้มันหมดนะครับ ก็ ทยอยทยอยกันไปนะครับ ก็ดูได้ครับสนุกเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่งจุดเก้า หรือ หนึ่งจุดสิบ ก็ดูได้เหมือนกันเนาะอ่ะตรงกลางครับมาเล่นตรงกลางครับ Habit ครับมาครับ อี สี่ ครับ คันนี้หมุนป้อมได้แต่ว่าไม่รอบนะอืมมาตั้งปืนรอครับตรงนี้ครับ มี ดับเบิลยู ที ด้วยนะครับ เพื่อนในทีมก็มา ช่วยกันส่องนะฮะตั้งปืนรอนะ ดับเบิลยู ที นี่ก็หันท้ายออกนะแน่นอนว่า ท้ายเขาอ่าหน้าเขายาวอ้าวเห็นนะครับคันแรกครับ สิบสามเก้าศูนย์ ครับซัดหัวเข้าไป แปดร้อยสิบสอง นะฮะ ก็ หนักๆครับ เพราะว่าคันนี้มัน damage ต่อนัดมันดีอยู่แล้วนะ damage เฉลี่ยต่อนัดอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ซัดเข้าไปนัดแรกนี่ แปดร้อยสิบสอง เลยแต่ว่ามี อี สี่ สวนมาด้วยลูก เอช อี นะครับ ด้านบนครับเห็น Object เจ็ดศูนย์สี่ ครับแม่รีบยิงนะ เงียบไปเลยนะครับ แล้วก็มีจอน ไม่ใช่จอนนะไม่มีจอนนะเกมนี้ไม่มีจอนนะ เกมนี้ไม่มีจอนแต่ว่าไม่มีไม่รู้ว่าใครยิงสวนมานะบึ้มเมื่อกี้นะฮะน่าจะลูก เอช อี เพราะว่า อี สี่ เมื่อกี้เขาใช้ลูก เอช อี ยิงเข้ามานะครับ น่าจะเป็น อี สี่ หรือเปล่าอ้าวมี แอล ที นะครับเป็นล้อยางครับ อี บี อาร์ เจ็ดห้า เอฟ แอล สิบ นะครับ เขา spot อยู่ตรงนู้นนะครับโอ้โหเห็นหัวนิดเดียวเองฮะ สิบสามเก้าศูนย์ ก็ยังอยู่นะส่วน ดับเบิลยู ที ของเรานี่ไปแล้วนะไปแล้วนะโอ้โหเจอครับของแรงฮะ สี่ศูนย์ศูนย์ห้า ครับแต่ว่าฮาบิดยิงเข้าไปครับ ยิงเข้าไป แปดร้อยสี่สิบสอง ครับ แล้วทางซ้ายครับ หายไปแล้วเพื่อน ตอนนี้ดูสกอร์นะฮะ ศูนย์ต่อห้า นะครับ ฮาบิดเครียดเลยครับ บอกโอ้โห มาเล่นตรงกลางให้ ทางขวาก็ยังโอเค ทางซ้ายหายไปไหนทั้งแถบเลย แล้วดูจาก last spot เนี่ย ทางซ้ายลืมเลยนะ ลืมเลยนะฮะ ทั้งโปรเกโต้หกห้า สกอร์เปียนจี ไอ เอส สาม นี่ เอาเจอฮะ ไอ เอส สาม ครับ สองคันนะฮะ โอ้โห ซัดเข้าไปครับ แปดร้อยสิบเก้า นะ ฮาบิด แล้วก็ตรงนี้ตรงกลางก็ยังอยู่นะฮะ ฮาบิดบอก อื้อหือ มีแบบหินให้อยู่นิดเดียวนะ จะ จะออกมายิงนี้ก็ต้องขึ้นมาทั้งตัว ขึ้นมายิงนะ กระดกไปกระดกมาครับ เอ้า ใครวิ่งผ่านครับ โปเกโต้วิ่งผ่าน ซัดโปเกโต้ไป เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด นะฮะ แม่ แต่ละนัดนี่ โอ้โห หกสิบ ที พี บล็อก หกสิบ ที พี ไป เจ็ดร้อยห้าสิบ นะฮะ มา แล้วไม่เห็นตัวด้วยนะ ไอ เอส สาม ครับ โอ้โห ยิงได้นะ แต่ว่าไม่ได้ damage นะครับ ยังดีว่าบล็อก ไอ เอส สาม ได้ แล้วก็ สกอร์เปียน จี ยิงเข้า track มา แท็กลึงเฉย ไม่เสีย damage นะ ยังดีอยู่นะครับ ยังโอเคอยู่ครับ บอกเลยว่าแบกอีกแล้วนะ งานนี้ซัดบลายเข้าไปครับ สกอร์เปียน จี ครับ ได้ kill สกอร์เปียน จี เป็นหนึ่ง kill ครับ หมดภาระไปหนึ่งแล้ว แต่ว่ายังเหลืออีกเยอะนะ ไอ เอส สาม ยิงเข้ามาก็ยังบล็อกได้อยู่นะครับ ซ้ายก็มาหนักๆนะ ตรงกลางก็พยายามจะเข้ามานะครับ ยังดีว่ายังมีเพื่อนช่วยอีกนิดนึง ไอ เอส สาม ก็โอ้โห นัดนี้ แปดร้อยยี่สิบเอ็ด damage ไปรวมกับเพื่อนครับ มี Conqueror ทีมของเราเนี่ยมาช่วยอีกคนหนึ่งนะ สองแรงแข็งขันครับผม โอ้ ตอนนี้สกอร์ดูโอเคครับ เจ็ดเท่าครับ ตีตึงขึ้นมาแล้ว แต่ว่าก็ยังโดนบุกอย่างหนักอยู่ดีครับ หกสิบ ที พี ยังอยู่ครับ เห็นแต่หัวหลิมหลิม ยังไงดีฮะ เล็งแล้วก็ยังเอาหัว ไม่เอาหัวครับ เอานี่แหละฮะ ชัวชัวร์ฮะ เอาหัวแท็กเข้าไปครับ หัวเหมือนกันนะ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ฮะ ตอนนี้ใช้ลูกทองอยู่นะ เหลืออีกแค่สองนัดเท่านั้นนะครับ บอกว่าไม่ไหวเยอะซะเหลือเกิน ขอเป็นลูกทองแล้วกันนะ ใช้มาตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็ยังเห็นหัวหลิมๆของ หกสิบ ที พี ไม่อยากได้ครับ อยากได้นี่ดีกว่านะ เก็บไปอีกคันหนึ่งเป็นสองคันสำหรับ ไอ เอส สาม ครับ เหลือลูกทองนัดสุดท้าย แล้วถ้าลูกทองหมดจะไปเอายังไงกับ หกสิบ ที พี ครับพี่ หกสิบ ที พี หนาซะเหลือเกินนะครับ เลง หกสิบ ที พี เอาตรงหัวหลิมๆนี่แหละ เอาซัดเข้าด้วยครับ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ ตอนนี้ซัดเข้าไปแล้ว ห้าพันแปด ครับผม บล็อกไปแล้ว สามพันหนึ่ง นะครับ แม่ ชอบจังเลย The แบกแบบนี้ สกอร์ดูสูสีครับ แต่ว่าเพื่อน ไม่ใช่เพื่อนนะศัตรูนี่เข้าไป cap ฐานแล้ว อื้อหือซัดหัวไปอีกทีนึงเป็นลูกธรรมดานะหกร้อยหกสิบนะหกสิบ ที พี ก็หกสิบ ที พี เถอะนะครับ ซัดหัวมาแล้ว หลายนัดเหมือนกันนะครับ อีกนัดเดียวเท่านั้น อ่าเล็งที่เดิมไม่เห็นแล้ว กดลงหน่อยสิเห็นอยู่นิดๆเงียบครับ เงียบครับ ตอนนี้เอาเป็น เอช อี ดีกว่านะครับ เพราะว่าเขาเหลือ damage แค่ สิบเก้า เท่านั้นครับ เอช อี นี่โดนเข้าไปนี่ กลับลงรถแน่นอนสำหรับ หกสิบ ที พี คันนี้นะครับ ขอเล็งจังๆ แล้วก็โดนสวนแหมแล้วก็ยิงไม่โดนด้วยนะ เอาแล้วครับ หกสิบ ที พี เล่นลูกทองสวนกลับมาแล้วครับ ตอนนี้ อี สี่ ของเราฮาบิทของเรานี่เหลือเลือดอยู่ หกร้อยห้าสิบ นะครับ หกสิบ ที พี นี่ damage เฉลี่ยต่อนั้นนี่ เจ็ดร้อยห้าสิบ เหมือนกันนะ โดนจังๆเข้าไปนี่กลับลงรถเหมือนกันนะครับ เล็งดีๆครับ สิบต่อสิบเอ็ด ครับ สกอร์ตอนนี้เอาเพื่อนช่วยนะฮะ โอเคครับ โอเคครับ ยังไงดีครับ ฮาบิท ซ้ายมีโปเกตโต้ หกสิบห้า เอาเพื่อนเก็บไปแล้วครับ อ่า พอยังชั่วโล่งหน่อยครับ ตรงนี้เหลืออีกแค่ สาม คันครับ เอฟ วี สี่ศูนย์ศูนย์ห้า อี สี่ แล้วก็สติฟฟัง หนึ่งศูนย์สาม ครับ ตรงนี้นะฮะ อี สี่ ที่เขายิงเข้ามาตั้งแต่ต้นเกมนะฮะ แล้วก็อยู่ยังอยู่ โอ้โห โดนครับ โดนเข้ามา สี่ร้อย นะ ยังดีว่าโดนแค่ สี่ร้อย นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าโดน อี สี่ ยิงนะ โดนสติฟฟัง หนึ่งศูนย์สาม ยิงครับ สี่ร้อย ถ้าโดน อี สี่ ยิงจริงๆ จังๆ นี่เข้าจังๆ นี่ก็อาจจะกลับลงรถได้จริงๆ จังๆ เหมือนกันนะ ไปครับ ไปเล่นตรงกลางดีกว่านะครับ ตรงกลางดีกว่า เพื่อนเริ่มพาบุกแล้วครับ นำทีมโดย ที เก้าห้า ครับ แล้วก็ด้านหน้าก็มี วี เค วี เค ร้อย ทำไมเลือดนายยังอยู่ <laughs> เยอะซะเหลือเกิน ไปอยู่ตรงไหนมา ดูเลือดเราสิ <laughs> เลือดเราอยู่ สองร้อย เอง <laughs> แหม แบ่งมาสักหน่อยได้ไหม มาครับ สี่ศูนย์ศูนย์ห้า ครับ อาบิด ตั้งปืนรอครับ ที เก้าห้า ขึ้นไปกดดันครับ ขึ้นไปกดดันครับ ฮาบิด อ้าว ออกมา อ่า ไฟติดครับ แต่ไม่สนครับ ตั้งปืนรอไว้ก่อนครับ ออกมาเมื่อไหร่ฉันซัดแน่นอนนะครับ เป็นลูก เอ พี นะครับ ใครๆก็อยากได้ นี่ครับ นัดนี้ซัดเข้าไป ห้าร้อยห้า ครับ ได้มาอีกคิวหนึ่งเป็น สาม คิวครับ กำจัด สี่ศูนย์ห้า ไปแล้วครับ เหลือแค่ สอง คันครับ ฮาบิดกำลังคิดว่า อี สี่ จะมาเหรอ ถึงได้ไปตรงกลาง เขาคิดอะไรอยู่ครับ เอ๊ะ หรือว่าจะไม่ไป ยักยักเยินเยินไปทางไหนดี ยังไงดี จอดนิ่งครับ อ้าว อี สี่ มาจริงๆครับ อี สี่ มาจริงๆ แต่ว่ามี Conqueror คันหนึ่งครับของเราครับ เขา ไปกันอยู่นะครับ แต่ฮาบิทไม่เข้าไปช่วยครับ ไม่รู้ว่ายังไงครับ แต่ไม่ช่วยดีกว่า แล้วก็ซัดกันอยู่นัวครับ ตอนนี้ Conqueror เดิน โดนเข้าไปอีกนัดหนึ่งนี้เรียบร้อยแน่นอนนะครับ แล้วก็ทางซ้ายครับ สตีฟฟังหนึ่งศูนย์สามครับ ใน minimap โผล่มาแล้วครับ กลับกลายเป็นว่าทีมบุกของเรานี่ไปนี่ว่าวเลยนะฮะ ว่าวเลยนะครับ ตรงนี้ครับ ฮาบิทเห็นแล้วครับว่า อ้าว สตีฟฟังอยู่นี่เนี่ย ไปครับ กะจะไปเก็บเต็มที่เลยนะครับ เอาเล่นทีเผลอนี่แหละ โอ้โห Conqueror เราไปแล้วครับ Conqueror เราไปแล้วครับ ฮาบิทบอกเอานี่ก่อนนะฮะ สตีฟฟังก่อนเลยครับ ทีเผลอนี่แหละ เขาคงไม่คิดว่าเราจะมาบุกตรงนี้แน่นอนนะฮะ อ้าวแล้วเจอด้วยแล้วก็เรียบร้อยครับ ได้มาเป็นสี่คิวครับ แล้วก็คิดถูกจริงๆ เขากำลังเผลอๆอยู่นะครับกำลังเปลี่ยนโหมดอยู่เลยนะครับ คันสุดท้ายครับ อี สี่ ด้วยกันนะครับ แต่ว่า เลือดเขาเหลือเยอะกว่าพอสมควรเลยนะครับ ฮาบิทนี่ กลายเป็นว่าเป็น the แบกตรงนี้ไปนะครับ เพราะว่าเพื่อนในทีมเนี่ยเดินไปเดินมานะ เจอแล้วครับ ซัดเข้าไปเงียบครับ เขาก็ซัดมาก็เงียบกันทั้งคู่เลยนะครับ มันกดดันครับ มันกดดันครับ ฮาบิทบอกกำลังโหลดอยู่นะครับ วี เค ร้อยจะขึ้นมาช่วยแล้วนะครับ แต่ว่าฮาบิทเล็งตรงนี้แล้วซัดเข้าไปครับ ห้า คิวครับ คนเดียวครับ วี เค ร้อยไม่ต้องครับ ฉันเองคนเดียวครับ ที เก้าห้า เดินเล่นไปครับ เรียบร้อยนะสำหรับเกมนี้นะมันกันดีนะฮะสำหรับฮาบิทนะครับ ที หนึ่งศูนย์ อี สี่ นะครับ M แตกไปนะครับ ได้ Steel Wall มาด้วยนะฮะ High Caliber แน่นอนครับ เพราะว่ายิงไปเยอะมาก เดี๋ยวไปดูกันนะ ได้เงินมาแสนห้าค่าประสบการณ์ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ แล้วก็พันธบัตรอีก สี่ ใบนะครับ ยิงไปทั้งหมด เก้าพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับแหมเกือบเกือบหมื่นเลยนะฮะ ห้า คิวนะครับ ค่าประสบการณ์ดิบๆนี้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม นะครับ ยิง สิบเก้า เข้าเป้า สิบห้า เจาะเกราะ สิบสี่ นะครับ damage รวม เก้าพันสองร้อย มีบล็อกไป สามพันหนึ่ง สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็มี assist อีก เก้าร้อยสิบห้า นะครับ เป็นบัญชีพรีเมียมด้วยหักค่าซ่อม ค่ากระสุน ยุทธปัจจัยต่างๆ ก็ยังเหลือเงินมาใช้ สี่หมื่นหกพัน นะครับ สนุกดีนะสำหรับคนนี้นะฮาบิทนะไม่รู้ชื่อจริงชื่ออะไรนะเรียกเขาฮาบิทตลอดเลย ก็ขอบคุณเขาด้วยนะครับสำหรับคลิปมันๆแบบนี้นะสำหรับเอามาลงเก๋าโชว์ของใครมีเก๋าแบบนี้มันๆนะส่งมาเดี๋ยวผมจะมานั่งดูมานั่งคัด แล้วก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กันได้เลย แล้วก็พบกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ตอนนี้ช่อง Nicky TV เปิดรับสมาชิกรายเดือนได้แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้จะมี สาม rate คือเดือนละ สามสิบห้า บาท แปดสิบ บาท และ สามร้อย บาท แล้วก็จะมีสิทธิประโยชน์มากมาย อาทิเช่น ป้ายผู้สนับสนุน อีโมจิ และใน rate แปดสิบ บาทขึ้นไปนั้น จะมีวิดีโอเทคนิคการเล่นมากมาย ที่ให้สมาชิกเท่านั้นได้รับชม สนใจดูรายละเอียดได้จากลิงก์ใต้ description ในทุกคลิปวิดีโอ และกดสมัครสมาชิกได้จากปุ่มสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ